สวัสดีค่ะ เปิดภาพตอนเด็กๆของลิซ่า Blackpink เทียบชัดๆ เปลี่ยนไปมากแค่ไหนคะ เรียกได้ว่าช่วงนี้ดราม่าถาโถมเข้ามาตลอดเลยล่ะค่ะสำหรับไอดอลสาวลิซ่าลลิษา มโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าจากวง Blackpink ค่ะ ซึ่งก็ทำเอาแฟนๆ อดเป็นห่วงไม่ได้ หลังภาพปัจจุบันของเธอที่ดูไม่แฮปปี้ ไม่สดใสเหมือนเมื่อก่อนค่ะ และก็หวั่นว่าเธอจะเป็นโรคซึมเศร้า เพราะถูกดราม่าหลายเรื่องทำให้ในโลกออนไลน์มีทวิตเตอร์ก็ได้มีเหล่าลิลลี่ ซึ่งก็เป็นชื่อแฟนคลับของลิซ่าทั้งในไทยและต่างประเทศ พร้อมใจกันติดแฮชแท็กลิซ่า แฮชแท็ก we love ลิซ่า เพื่อให้กำลังใจสาวน้อยลิซ่ากันจำนวนมากค่ะ และล่าสุดค่ะโลกออนไลน์ต่างก็ฮือฮาเมื่อเหล่าลิลลี่แห่แชร์ภาพสมัยเด็กๆของลิซ่า มีทั้งช่วงที่ผมสั้นผมยาว พร้อมกับเทียบพัฒนาการชัดๆว่าตลอดหลายสิบปีสาวลิซ่านั้นเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน เอาเป็นว่ารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ